สวัสดีครับพบกับผมมอสจากช่อง HOTMOS กันอีกครั้ง จะเป็นคลิป Vlog ควันหลงงานวันเด็กนะครับ ว่าที่ผ่านมาผมไปไหนมาบ้างนะครับเอาผมอยู่คลิปอยู่ใช่ไหม นะงั้นขอเริ่มใหม่แล้วกันนะ เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะครับ เราก็ไปงานที่เกตเวย์เอกมัยครับ คืองาน Ultraman Kidsday ปี 2023 นี่นะครับผมก็ถ่ายงานบรรยากาศมาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากครับผม ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดขั้นตอนการเข้างานเข้าร่วมงานนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ได้หมวกเดกเกอร์แล้วก็ห้อยบัตรมาด้วยครับผมจริงๆไม่จำเป็นต้องทำทุกคนก็ได้ครับ หน้าห้างก็จะมีหุ่นอุลตร้าแมนซีโร่แล้วก็หุ่นอุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับ แล้วก็จะมีบูธเกมครับผมเพื่อรับแต้มสะสมเพื่อไปแลกกับของรางวัลต่างๆมากมายครับผมซึ่งผมก็ไปเล่นนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่กันยาวๆเลยครับในงานนี้ก็เลยว่างก็ไปเล่นครับผม มีบูธไว้ขายของเล่นด้วยครับผมของเล่นก็น่าซื้อน่าจับสำหรับเด็กๆนะครับผมงานวันเด็กทั้งทีแล้วก็เสื้อผ้าแบบโอ้โหลายสวยๆทั้งนั้นเลยครับเห็นแล้วอยากได้แต่ก็ไม่ได้ซื้อมา ตรงนี้เป็นบูธ DIY ครับผมก็เป็นเก็บแต้มสะสมด้วยเหมือนกันครับนี่ครับตรงนี้ครับที่แลกของรางวัลครับผมซึ่งผมก็ได้ครับผมได้ของขนมมานะครับ มาข้างล่างก็จะเจอกับหุ่นอุลตร้าแมนกิงกะนะครับแล้วก็หุ่นอุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเองครับ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการพบปะ Meet and Greet กับอุลตร้าแมนซีโร่แล้วก็อุลตร้าแมนออฟนะครับ หลังจากนี้จะให้ดูบรรยากาศในงานนะครับว่าเป็นยังไง
ว้าวเท่มากๆเลย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอุลตร้าแมนซีโร่แล้วก็อุลตร้าแมนออฟค่ะ พี่ธรรมาบอกกติกาก่อนนะคะ ระหว่างที่ลุกขึ้นมาต่อคิวค่ะ ใครมีบัตรคิวในการคิวที่หนึ่งเชิญเลย
ก็กิจกรรมการถ่ายรูปคู่กับอุลตร้าแมนซีโร่กับอุลตร้าแมนออฟนะครับ งานนี้จะต้องมีบัตรนะครับผม ซึ่งการได้บัตรมานั้นต้องทำตามที่เพจเขาบอกนะครับบอกว่าให้ทำอะไรบ้างแบบถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้บัตรมา
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยกับ Pose One ว้าวโอเคค่ะอย่างรวดเร็ว เตรียมความพร้อมไปต่อกันเลยกับ Pose Two One โอเค เรียบร้อยภารกิจสำเร็จไปด้วยดี มา bye bye พร้อมกันดีกว่า ยกมือขึ้นมาสูงๆเลย แล้วพูดพร้อมกัน bye bye ออฟ bye bye ซิโร่ bye bye แล้วเจอกันใหม่ ไปเลย ไปหาของรางวัลแล้วก็ฝากบอกเด็กเกอร์ทิกเกอร์ด้วยนะ
ถ้าหากเข้าไปในห้างข้างในก็จะเจอกับหุ่นอุลตร้าแมน2 เมตรครับผมหุ่นตัวเดิมกับที่มาที่พารากอนเลยครับ โอ้โหเสียงไทยด้วย
ว้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอุลตร้าแมนเด็กเกอร์และอุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่มาปรากฏตัวครั้งแรกในประเทศไทยกับร่างสุดยอดของพวกเขาค่ะส่วนตอนนี้คิวที่หนึ่งของเราเข้ามาตรงกลางเลยนะคะ Pose one one ไปต่อกันเลยกับ Pose two one
นี่ครับรอส่งกลับด้วยครับนี่เด็กเกอร์ทริกเกอร์ แล้วเราก็จะอยู่อีกช่วงหนึ่งนะครับผมจะไม่ต้องอยู่ครับเพราะว่าผมจะต้องถ่ายรูปกับทั้งคู่ให้ได้ครับ นี่ครับนี่ครับอีกรอบครับรอนี่ส่งขึ้นเวทีครับผมมาต้อนรับนะครับนี่ high touch หน่อยนี่ได้ high touch กับเด็กเกอร์ไดนามิกไทป์ครับโอ้โหโคตรฟินเลย แล้วก็เป็นการ meet and greet รอบสุดท้ายที่ผมต้องอยู่ที่ผมจะอยู่ครับเพราะว่าได้ถ่ายรูปกับทั้งสองคนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนี่ หน้าโคตรโทรมเลย
เรียบร้อยนะคะทุกท่านคะ
<laughs> นะครับจริงๆผมจะกลับเลยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นมากนะครับผมต้องไปที่อื่นอีกนะครับ
พี่อุลตร้าแมนบอกว่าต้องกลับดาวแล้วเราจะส่งพี่ๆด้วยคำว่า bye bye พร้อมกันนะ1 2 3ไปแล้ว อีกหนึ่งรอบในช่วงเวลา
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของงาน Ultraman Kidsday ปี 2023 ที่ผมได้ไปมานะครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับมาสค์ไรเดอร์วิซาร์ดและมาสค์ไรเดอร์ไกมูด้วยนะครับ
การขอถ่ายรูปเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยครับก็แค่เขาเรียกให้ถ่ายรูปใช่ไหมครับเราก็แค่ไปยืนต่อแถวแค่นั้นเองครับก็ได้ถ่ายรูปกับไกมูและวิสาแค่นี้เองครับมีต้องถ่ายรูปแลกบัตรเสีย ทำอะไรให้เยอะแยะมากมายครับงานนี้ฟรีครับผมฟรีจริงๆครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ Pose one pose two pose three เอาละครับข เสียงให้กับมาไรเดอร์วิซาร์ ขอเสียงปรบมือกับพี่มาไรเดอร์หน่อย One 4 2 4 3 ขอเสียงปรบมือกับพี่มาร์ค
และนี่ก็คือช่วงเย็นของวันที่ 15 หลังจากที่เรากลับจากงานอุลตร้าแมนมาแล้วก็มาต่อที่ ห้างเทอร์มินอล 20พระราม 3 ต่อเลยในการได้พบปะกับ Meet and Greet กับ Mask Rider Revice นะครับ
นะครับนั่นก็คือ Let's show me your boss. Okay, I on. 4 2 3 1 and 4 3. Thank you so much, Mask Rider. ขอเสียงปรบมือกับ Mask Rider หน่อยครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ วันนี้กับ Mask Rider Revice นะฮะทั้งสองคน ขอกำลังใจจากเด็กๆ ขอพลังจากเด็กๆ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ทุกคนชูมือออกมาด้านหน้าสองข้างเลย เอาล่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงกับขอขอบคุณนะครับกับทางศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 พระราม
นี่ได้แฮทัชกับไวท์อีกแล้วแหมไอ้นี่มันเรื่องสนได้ใจจริงๆ
3โอ้จะได้กลับไหมเนี่ย Have to go now why Thank you so much สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบายครับเด็กๆ
และนี่ก็คือทั้งหมดของงานในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ช่อง HOTMOS นะครับ สำหรับวันนี้กระผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
オレンジアームズ花道オンステージ。
แถม